สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องความลับพระเจ้าพบกับผมอีกแล้วการเล่น Minecraft EP 84 นะครับผม EP นี้เราจะมาสร้างแต่เราจะไม่ได้มาสร้างฟาร์มสร้างอะไรครับ เราจะมาสร้างปัญหาให้กับพวก generator ข้างล่าง ที่มันเป็นแบบว่า พวกแบบยังไงเป็นปลา เราจะเรียกมันว่าปลาก็ไม่ได้ เพราะมันป่าเถื่อนกว่าปลาธรรมดาเยอะเลยอะนะ ตอนนี้ผมก็กำลังจดสมุดเขียนอยู่ว่า เราจะต้องทำอะไรอะเนาะ เนี่ยแหละ แล้วก็ตรงนั้นแหละคือที่ที่เราจะไปบุกกัน แล้วเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างกับการไปบุกอะนะ แป๊บหนึ่งนะจอค้าง โอเค คือว่าการที่เราจะต้องเตรียมตัวไปบุกเราก็ต้องมีน้ำยาหายใจใต้น้ำ ซึ่งการที่เราจะไปบุกตรงนั้นได้ แล้วเราต้องมีน้ำยาหายใจใต้น้ำ เราก็ต้องมีแท่นปรุงยาซะก่อน ซึ่งแท่นปรุงยาของผมนั้นมันอยู่ไหนวะ ผมไม่มีแท่นปรุงยาแต่ไม่เป็นไร ผมมีเบส ที่ได้จากการต่อสู้ครั้งนั้นแล้วก็เอาไก่เก็บซะ แล้วก็เอาเบสมาครับอันนี้ซะ มันก็จะได้แท่นปรุงยาขึ้นมา ชื่อว่าวาลบินสแตน จริงๆผมมีเบสเยอะกว่านี้อีก แต่ผมว่า ผมต้องใช้ในอนาคต เพราะว่าเบสที่ผมมีอยู่นั้นน่าจะต้องใช้จริงๆด้วย คือนี่คือการ spoil จากอนาคตว่าเบสที่ผมมีจะต้องใช้อีก ซึ่งมันอยู่ในคลังนั่นแหละ ไม่ต้องสงสัย เราจะวางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ถ้าวางไว้ตรงนี้ชาวบ้านมันออกได้เนี่ย ลองเปลี่ยนที่วางหน่อย ได้กระจกมาแล้ว กระจกเสร็จปุ๊บเราก็เอามาคราฟอันนี้ เป็นแก้ว ใช่ เราจะเอาแก้วมา พอเราได้แก้วมาแล้วก็ เราต้องเอาแก้วไปใส่ข้างในเลยไหม โอ้ ฉลาดจริงๆเลยผมเนี่ย จริงๆเราไม่ต้องเอาแก้วไปใส่ข้างใน เราจะต้องเอาไอ้นั้นไปใส่ เราจะต้องเอาแก้วที่ไปใส่น้ำมาก่อน ผมก็เลยไปเก็บน้ำแล้วก็เก็บบน ในเก็บอันนี้มา เพื่อที่จะทำให้ มันปรุงยาได้ง่ายขึ้นนะ นั่นแหละ แล้วทีนี้เราก็ต้องมาหาใยแมงมุมเอามาทำเป็น เบ็ดตกปลา เพราะว่าไอ้น้ำยาหายใจใต้น้ำมันได้จากการที่เอาปลาปักเป้าอะนะ ผมตกปลามาเยอะมากจนผม มีปลาเกลื่อนติ้งตึงทะเลไปหมดเลย แต่ผมได้ปลาปักเป้าที่ผมต้องการมาแล้ว นี่แหละปลาปักกระเป้า ปลาปักกระเป้าของผม แล้วทีนี้ก็ใส่ปลาปักเป้าเข้าไป แล้วเราก็รอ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 ฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด ระหว่างเราก็เอาของมาเก็บก่อนดีกว่า ของที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่สำหรับผมอะนะ โอเค ดูซิยาผมเสร็จยัง ใกล้เสร็จแล้ว รออีกแป๊บเดียวเท่านั้น ไม่ต้องตัดหรอก โอเค ตอนนี้เหมือนยาของผมมันจะปรุงเสร็จแล้ว แล้วเปลี่ยนสีแล้ว เป็นยาหายใจใต้น้ำ3นาที แต่ผมไม่ได้ต้องการไปอยู่แค่3นาที ผมต้องการไปอยู่8นาทีก็เลย มาดูกันว่าตอนนี้น้ำยา3นาทีใช่ไหม ตอนนี้ก็ ฟึบใส่เลสโตนเข้าไป1อันก็กลายเป็น8แล้ว ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องวิธีการปรุงยา ในอนาคตถ้าผมว่างจริงผมจะมานั่งปรุงยาให้ทุกคนดูเลยนะครับผม แล้วก็เหมือนเราจะต้องพร้อมลุยกันแล้วสินะ ได้เวลาลุยไปจัดการไอ้พวกนั้นเพื่อที่จะให้มันรู้ซะว่าแถวนี้ใครใหญ่ของแท้ เพราะไอ้ปราสาทนั้นมันทำให้ผมหมั่นไส้มาตั้งแต่วันแรกๆที่ผมเล่นเกมนี้แล้วแต่นะ โดนผมแน่ แต่ตอนนี้ผมต้องกินน้ำยาเข้าไปก่อน แต่เพิ่งคิดได้ว่าเราลืมเตรียมนมมา ผมก็เลยไปเตรียมนมมา เพื่อที่จะเอามาล้างสถานะนะ ตอนที่แบบว่าขึ้นมาแล้ว แต่ว่าระหว่างทางก็ต้องมีล้างสถานะกันบ้าง แต่ว่าสุดท้ายผมก็สปอยไว้เลยว่าจริงๆแล้ว ผมนั้นได้ทำการ ล้างสถานะไปแล้วสถานะมันก็กลับมาอยู่ดีสำหรับการขุดช้านะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ผมก็บุกเข้ามาเห็นความอลังการของที่นี่แล้วมันไส้จริงๆเลย มันหมั่นไส้อะคือแบบว่าผมสร้างตั้งนานไม่ได้เท่านี้ แต่อันนี้มันสร้างเป็นปราสาทใต้น้ำได้เลยอะเจอกับยามเฝ้าประตูคนแรก ว่ายามกากมาก อุ้ยมีเลเวลด้วย เก็บมาซ่อมดาบ ก็ค่อยๆไหลเป็นปลาไหลไปในบ้านเขา นี่ผมไม่ผิดกฎหมายหรอก ผมแค่เข้าบ้านเอง จริงๆถ้า Minecraft มีกฎหมายป่านนี้ผมโดนจับตั้งแต่เอาชาวบ้านมาขังแล้ว เราไม่ได้เรียกว่าขัง เราเรียกว่าอนุเคราะห์ชาวบ้าน นี่ผมเจอทางขึ้นข้างบนด้วย ทางตรงนี้มันมีอะไรวะ มันโล่งโจ้งโต้งเหลือเกิน มันมีอะไรให้ผมสำรวจบ้างเนี่ยที่นี่เนี่ย ยังไงวะ มีอะไรบ้าง เอ้ย มีสี่แยกไฟแดงด้วย เอ้ย ตรงนี้มันก็มีสาหร่าย ขุดเข้าไปไม่ได้ด้วย ข้างในคืออะไรอยากรู้จริงๆ ช่างมาเถอะ ขุดไปก็น่าจะไม่ได้อะไร เพราะว่ามันขุดช้ามากเลย เรามาตรงนี้ดีกว่านี่ สาหร่ายเต็มไปเลย อะไรอะที่นี่เขาทำฟาร์มสาหร่ายอะไรนั่นไง เท่าแก่น้อยอะ ช่างมาเถอะ เรามาดูหน่อยซิตรงห้องนี้มีอะไร อุ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรแวบๆ ช่างมันเถอะ แล้วในห้องนี้มีอะไรบ้างวะ ห้องนี้ ห้องนี้ ห้องนี้มันจะเป็นหลืบเข้าไป หลืบเลื้อยเข้ามา เอ้ย เจอ gladiator ผมไม่รู้มันเรียกว่า gladiator หรืออะไร แต่ผมเรียกมันว่า gladiator เพราะมันดูแปลกดี และอย่างหนึ่ง gladiator ผมว่ามันไม่ใช่ปลาด้วยซ้ำอ่ะ เอ้ย นี่ มาละ ซึ่งก็ต้องขึ้นมา แล้วเจออะไร เจออะไรไหม เอ้ย เจอบอสตัวใหญ่มาในตัวนี้แหละที่ทำให้ผมติดสถานะ กูแค้น กูแค้น มันตีแรงจังวะ กูแค้น กูแค้น มึงโดนกูแน่ มึงทำให้กูแค้น โอ้ย แขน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  เจอแล้วได้ของแน่ เย้ แขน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  จริงๆผมควรเก็บ template มา แต่ผมลืมเก็บ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าผมรู้สึกว่าหลังจากนี้ผมเก็บมาแล้วนะ นั่นแหละเก็บไว้อยู่ในตัว แต่ผมไม่ได้ให้คุณดู template สำหรับไอ้ทำไอ้นั่นนะที่ผมได้ Gladiator มา มันเรียกว่าตัวอะไรใครรู้ช่วยบอกในคอมเมนต์ทีนะ แต่ผมเรียกมันว่า Gladiator ตลอดเลย แต่ผมว่า Gladiator ไม่ใช่ตัวนี้หรอก เคยได้ยินผ่านๆมา แต่ว่า อ๋อ มันชื่อว่า Guardian ไอตัวนี้มันชื่อ Guardian แต่ผมจำผิดไปสลับกับไอ Gladiator ผมก็พยายามสำรวจปราสาทมันต่อ แต่ก็ไม่มีอะไรอะเนาะ มันมีอะไรบ้างวะปราสาทนี้ นอกจากความสวยงามแบบใต้น้ำเนี่ย ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมหายใจใต้น้ำได้ คุณก็เห็นไปแล้วผมปรุงน้ำยา หายใจใต้น้ำมาแล้วอะเนาะ ตรงนี้มันมีอะไรบ้างวะ อุ้ย นี่ไง ตรงนี้แหละที่ใจใฝ่หา นางฟ้าก็ยังสู้คุณไม่ได้เลย ล้อเล่น คือมันจะติดลิขสิทธิ์นะ ช่างมาเถอะ ผมเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ได้แล้ว ก็ วางเลย แต่ตอนนี้ผมก็ ขุดไม่นาทีสำหรับเพลงนั้นมันเป็นเพลงมาจากเพลงมาจากแบบว่าซิทคอมเรื่องเป็นต่อ พอดีผมชอบฟังซิทคอมนั้น ไม่ใช่ชอบฟังสิชอบดู ช่างมันเถอะเลิกออกมาจากเรื่องซิทคอมที่ผมชอบดูก่อน ตอนนี้ผมจะต้องมานั่งเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ ซึ่งเคลียร์เสร็จแล้วผมได้ฟองน้ำมันจำนวน 34 อัน และต่อมาผมก็ต้องออกจากที่นี่ เพราะว่าผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ที่นี่มันน่ากลัวเกินไป เราก็ต้องค่อยๆขุดออก ไม่ใช่ค่อยๆขุด ผมอยากออกไปแล้ว แต่ว่ามันให้ผมขุดเร็วได้แค่เนี้ย แล้วเราก็ต้องออกไป ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ตัวว่าผมจริงๆ ผมแค่กดกระโดดขึ้นไปก็ได้ โอเค โง่เดอะซีรีส์จริงๆ ขึ้นเลยดีกว่า ผมเพิ่งรู้ตัวต้องขึ้น แล้วก็ขึ้นมาเลย ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ easy ชิวๆมาก อารมณ์เหมือนตอนนี้ปลาได้ขึ้นบกแล้ว แล้วไก่มาว่ายอะไรตรงนี้วะ ที่นี่ถิ่นพี่ไอ้น้อง มาว่ายทำไมตรงนี้ โอ้ย ค่อยๆว่าย ค่อยๆว่าย เป็นวานเกยตื้นขึ้นฝั่งไป วานเกยตื้น เกยตื้นขึ้นมาบนฝั่งแล้วยังไงต่อ ไปนอนดีกว่า ตื่นขึ้นมาในเช้าของอีกวันหนึ่งที่สดใสของหมู่บ้านชาวบ้านที่ผมจับมาขังไว้ ซึ่งผมก็ต้องรอให้เอฟเฟกต์พวกนี้มันหายไปให้หมดก่อน เพราะว่าผมจะไม่สามารถเอาไปทำเป็นฟองน้ำได้ เอาฟองน้ำ ผมจะเอาฟองน้ำไปตากแห้งอะไรวะง่ายๆ ฟองน้ำผมจะต้องตากแห้งด้วยการไปนรก เพราะว่านรกกับเมืองไทยก็ร้อนพอๆกัน ก็เลย จะต้องเอาฟองน้ำไปตากแห้งที่นั่นแหละ เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันยังมีไม่มากพอสำหรับการสร้างฟองน้ำ ไม่สิ การทำให้ฟองน้ำหายเปียก นั่นแหละ แล้วเราก็ทำให้ฟองน้ำหายเปียก ไอก็ระเหยขึ้นมา เพราะที่นี่ร้อนไม่ต่างกับเมืองไทยตอนช่วงเวลานี้เลย สำหรับช่วงเวลานี้ที่ผมอยู่อาศัยในการถ่ายคลิปอยู่ครับ คือช่วงประมาณเดือนมีนา ใกล้ๆเมษากลางๆมีนาประมาณนี้แหละ ไม่รู้อะวันที่เท่าไหร่ 20 นิดๆแหละ ไม่นิดแล้วนะตอนนี้ ช่างมันเถอะ ออกจากเรื่องวันเวลาของผมแล้วก็ดูนี่สิผมได้ฟองน้ำมาแล้ว ซึ่งเป้าหมายหลังจากที่ผมได้ฟองน้ำมานั้นก็คือการสร้างพื้นที่เพิ่ม แต่ว่าต้องจดสมุดบันทึกก่อนว่าผมทำภารกิจสำเร็จแล้ว ถือเหมือนทำแบบว่า quest ส่งกิลอะไรเงี้ย แต่ว่าผมไม่ได้ทำ quest ส่งกิลอะไรหรอก ผมแค่ทำ quest ให้คนดูเห็นเฉยๆว่า EP นี้เราต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้าง มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณและผมอะนะ เราก็ต่อบล็อกก่อน บอกตามตรงเลยว่าการต่อบล็อกช่วงนี้มันน่าเบื่อมาก แต่ผมก็ตัดออกมาแล้วก็ไม่ให้คุณเห็นการต่อบล็อกสุดน่าเบื่อ แล้วก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อเนาะ ปิดหน้าดินให้เรียบร้อย แล้วก็เว็บนี่ได้แล้วดินเปลี่ยนตรงนี้ ที่ผมให้มันเหลือไว้1บล็อกเพราะว่าผมอยากโชว์ศักยภาพของฟองน้ำผมว่ามันเฟี้ยวมันตึงแค่ไหน นี่เกาะฟองน้ำผมโคตรอันตรายอ่ะดูดิดูดน้ำหายทั้งแผ่นดิน สุดยอดใช้ฟองน้ำไม่แค่5ก้อนเองแต่ก็สามารถเคลียร์น้ำทั้งหมดที่มีตรงนี้ได้ คือประเด็นที่ผมเคลียร์ตรงนี้ก็เพราะว่ามันเป็นที่ที่ผมเดินมาบ่อยมากๆเพราะผมจะเดินจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้แล้วก็ต้องไปที่กล่องใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ต้องว่ายน้ำข้ามไปผมรำคาญน้ำตรงนี้ผมก็เลยปิดแผ่นดินให้เรียบร้อยเลยนี่คือฟองน้ำที่ผมได้มาจากการไปบุกบ้านชาวบ้าน ไม่สิต้องเรียกว่าไปผูกมิตรกับชาวบ้านแถวนั้น ชาวบ้านชาวทะเลชาวเลอ่ะก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ